2 นาทีร้องเพลงจบพอดี
เร็ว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 เพราะว่าอะไรแล้วอ่ะเทียนมันจะหมดแล้วอ่ะ
One two three
ที่ Happy birthday to you Happy
Happy
Happy birthday
birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
สาม
Happy
Happy birthday
รอบ
birthday to
to
นัด
you
you
อ่ะอวยพรหน่อยดิอวยพรหน่อยดิ
ไอพรหนูอวยพร
เอา
ขอให้แกแบบ
รอบเดียวเหรอ
รวยๆไม่เป็นไรรวยๆเฮงๆแล้วก็แบบเป็นเพื่อนที่น่ารักอย่างนี้แล้วก็แบบ
Thank you ทุกคน
เดี๋ยวคิดก่อน
สวยๆรวยๆเฮงๆทุกอย่างสุขภาพแข็งแรงสุขภาพจิตดี
หมูไหม
ผัว
เดี๋ยว
เก่าก็เอาไว้ผัวใหม่ก็หาใหม่เอ้ย
ขอให้ถ้าแบบว่ายังไงนะ
เขาแบบว่าไงลูก
ถ้ายังไม่อยากได้ผัวใหม่ก็ขอให้ผัวเก่าดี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 กว่าเดิม
ดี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 เฮงเฮงเฮง
นี่
แต่ถ้าถึงอันต้องไปก็ขอให้ได้ผัวใหม่ดีดีกว่าเดิม
ดี
เย้
นะคะ
กว่าเดิม
โหแล้วตากล้องอะ
อ่ะ
มีผัวรวยเป็น10 คน
โอ้โห
อะไรนะเหมือนฉันบอกอะไรนะ ผัวหล่อน่ะคนอะไรนะคนชมแค่ไม่กี่นาทีแต่ผัวดีเนี่ยคนอิจฉา
คนถึงชาติ
คนอิจฉาไว้ตลอดชีวิตนะเว้ย
สา
อ้าว
อ่ะ
แล้วคนนี้ล่ะ
คนนี้เราพูดว่าไงเอ๊ะ
แล้วคนนี้ล่ะ แล้วคนนี้ล่ะ
ลูกใครวะ
เอ้ยแล้วมันมีมันไม่ให้ไม่ใช่เหรออยู่ในถุงมันอ่ะ
มีดเหรอ
มีดมันมาด้วย ตัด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  เอาป่ะนี่เท่าป่านเนี่ยอันนี้
เอาไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวตัดตอน
ขนม
เดี๋ยวค่อยตัดมากินก่อน
กินอีกที
กินก่อน
ก่อน
ยังไม่ได้
ป่า
มากินกันดีฝ่าถึงเวลา